โอ้อันลองลองล่ำเบิ่งเนาะ อ้าวเอาบ่ล่ำแต่ว่าสิเว้าเอาเชิญค่ะเชิญ
สายพระธรรมบ่หยุดย่อยังแตกนอแนวแหนง สืบทอดเพียงแพงรถถนอมกอกลมเขียวฝัน สายบัวพันบ่เสียมคืนเคยถึงบ่หลุดลา สายศรัทธาบ่เสียมเสาธรรมพระพุทธเจ้าก็บ่เสียมสูญแท้แล้ว ต้นกำเนิดแรงน้ำเกิดจากป่าดงหนา ต้นกระแสธรรมจริยาเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงไว้สัตว์ได้อาศัยตนให้สนสืบต่อพันเด็กแป โลกที่สุขอยู่ย้อนสังโฆเจ้าเพพระธรรมแท้แล้ว หนอเรียนธรรมถึงจะทำได้ลำบาก ถึงทุกยากก็ไปประกาศพระศาสนา พระธรรมาคำสอนสอนพระธรรมพระศาสดา หวังประชาประจักษ์พระสัทธรรม นำมีพระธรรมนำทางแห่งชีวิต รู้ถูกผิดดีชั่วไม่มัวหลงล้อเรียนธรรมจำลงให้โลกยืนยง ขอซื่อตรงเป็นทาสพระศาสดา ถึงจะตดตนท้ายพุทธันดร ขอวิงวอนสาพุทธจงหยุดหลง มาเดินตามมรรคาพุทธองค์ จะได้ปรงสังเวชวิเศษจริง เมื่อชีวิตมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งประเสริฐหลาย เมื่อชีวิตเดินทางห่างอบาย เราทั้งหลายเข็นกองล้อหล่อเลี้ยงธรรม
จบแล้วบ่แม่ อ๋อคุณแม่ประมวล บรรทงเพิ่นก็เว้าแล้วขอคิดขอทำบรรบุตรเพิ่นก็แถมท้าย เอาสิบ่ได้อวยไปหาบันแดงอีกบ่ฮึ <laughs> สิบ่ได้อวยไปหาบันแดงอีกบ่มันจังสิเกิ่งกันเด้ เออแต่ท้ายรูปบางหนึ่งหันมันบ่เกิ่งมันต้นข้างหนึงยังว่าอยู่เนาะ อันเฮ็ดจังไดล่ะบันแดงเฮา ว่าจังไดก็บันแดงเฮาบาดนี้เฮา สิไปเด้อค่ะนี่เด้อ สี่ห้าคนเพราะว่าบันแดงบันแดงเพิ่นเพิ่นสิว่าโอ้ยเสียเปรียบแล้วบันแดงเพราะว่าเพิ่นขึ้นรถส่วนตัวไปหลายคน บ่แม่นหยังดอกเพราะว่าบันบุตรกับบันทงเพิ่นรักษาเวลาเด้เที่ยวนี่เออบันทงก็รักษาเวลากับบันบุตรบันแดงมาสุดท้ายเพิ่นก็เลยขึ้นรถบัสบ่ทันหมู่ อ่าสิไปหาบันแดงเด้ค่ะพี่น้องเอาจะคำเนาะคุณพ่อนั่นนะคุณพ่ออีหยังก่อน พี่ อ่าพญาวีระบ่ โอ้พญาวิรัตน่ะเห็นบ่ โอ้พญาวิรัตผู้ไปวัดดูๆน่ะนะก็สิมีอยู่ตัวน้อยแนวดีเนาะ เออสุหมู่ฟัง อันแต่ว่างานอันเดียวอันม่วนสิร้องเพลงนั่นเฮาออมเสียงไว้เฮาก่อนเด้อไอ้หนุ่มเด้อ เออ ม่วนอันนี้เห็นบ่มื้อนี้เฮาได้เบิ่งหนังเนี่ย เบิ่งหนังมื้อนี้ก็หนังเกี่ยวกับนี่ล่ะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ว่าโรงหนังของพระอาจารย์ที่เพิ่นเว้า นะมีโอกาสมาตั้งแต่เพิ่นเปิดโรงหนังแรกๆนะคะได้ไปเบิ่งคือกันเอาคุณพ่อวิรัตสู่เขาสู่เขาพอ
อ๋อ
หลานเรา
ครับ ก็ก็ดีใจเนาะครับที่มา มามื้อนี้ ดีใจแบบอย่างอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านอบตครับท่านสู่ผู้สู่คน ช่วยกันนะครับ
เอา ซอยกัน
ที่ที่แรกก็เจ้าดีเรื่องบ่ได้
เอาซอยกันเนี่ยที่ล่ะ ซอยกันเนี่ยซอยกันเนี่ย
ได้ได้
เอา เอา เอามา
ขออภัยขออภัยครับ
เอาโอเค
มันจับไปหรือมันสั่นเนาะ
เอาสั้น
ขออภัยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ